สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณย่าน้องมีตังวันนี้คุณย่าน้องมีตังไม่ไลฟ์สดแต่จะทำเป็นคลิปนะคะ กินขนมจีนจ้า <laughs> กินขนมจีนกับคุณย่าน้องมีตังนะจ๊ะคุณย่า น้ำยากะทินะจ๊ะ น้ำยากะทิ น้ำยาปลานี่แหละ แต่เป็นกะทิ มา มากินกันเลยจ้า ดู กินหมดไหม <laughs> ราดเลยดีกว่าเนาะ โว้ยราดไปเลยจ้ะราดไปเลยจ้ะราดไปเลยราดไปเลย อืม ผักมีอะไรบ้าง ผักมีอะไรบ้าง คุณย่าก็ยังไม่ได้ดูเลย ผักมีอะไรบ้าง ผักหลากหลายเลย ผักหลากหลายเลยอุ้ยเพิ่นก็ให้ผักแบบนี้เนาะนี่เนาะ เออ ให้มาแบบว่า เอา มีหมูยอด้วยหรือมีอะไรเนี่ย <laughs> คุณย่าซื้อมานะเป็นชุด เออ โอเคอยู่เนาะเขาให้อย่างนี้เนาะ อืม มาค่ะ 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 มาค่ะมะละก็มี ผักชีลาวก็มา แล้วก็ หน่อไม้ต้มของคุณย่าก็มีนะคะ หน่อไม้ต้ม กินกินกับอะไรก็แซ่บ ดูเลยดูเลย